13 ต้นไม้ ไม่ควรปลูก ไม่ควรนำเข้าบ้าน ห้ามปลูกในบ้าน อับโชค ขัดลาภ นำออกซะ กราบครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้ต้องห้ามนำมาปลูกในบ้าน เพราะเชื่อว่าบ้านจะไม่มีความสงบสุขเลยทีเดียว ช่วงนี้เรียกได้ว่ากระแสปลูกต้นไม้กำลังมาแรง แถมราคาก็แรงพุ่งกระฉูด แต่ทว่าอีกเรื่องหนึ่งที่คนโบราณย้ำเตือนเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ที่ห้ามปลูกในบ้าน เพราะจะทำให้คนที่อยู่อาศัยในบ้านนั้นเกิดความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ และมีรางร้ายต่างๆ มีต้นอะไรบ้างที่เราควรรู้และควรเอาออกห่างจากบ้าน เรามาดูกันนะคะ ต้นที่ 1 ต้นระกำ หนึ่งในต้นไม้ที่ไม่เป็นมงคลคือ ต้นระกำ ซึ่งชื่อของต้นระกำทำให้คนไทยไม่นิยมนำมาปลูกในบ้าน เพราะเชื่อกันว่าหากปลูกต้นระกำไว้ในบ้าน จะทำความชอกช้ำระกำทรวง มาให้อยู่ตลอดเวลา และจากลักษณะของต้นระกำที่เป็นต้นพุ่มแตกเป็นกอ ลำต้นจะเป็นหนามแหลมยาวอยู่แล้ว ซึ่งหากเด็กเข้าไปใกล้ ก็อาจจะเกิดอันตรายได้ ต้นที่ 2 ต้นโศก เป็นความเชื่อมาแต่โบราณของคนไทย ที่จะไม่นิยมนำมาปลูกในบ้าน คำว่าโศก มักทำให้นึกถึงคำว่าโศกเศร้า ซึ่งมักจะมาจากความรักที่ไม่สมปรารถนา แต่จริงๆแล้ว ชื่อเดิมของต้นโศกคืออโศก แปลว่าความไม่มีโศกเศร้า เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่มีความโศกเศร้า แต่ถึงอย่างไร คนไทยก็ยังมีความเชื่อว่า ชื่อต้นโศกไม่เป็นมงคล หากนำมาปลูกในบ้าน จะชวนให้บ้านและผู้ที่อยู่อาศัยในบ้าน ชวนหดหู่เศร้าหมอง และมีความเชื่อสืบต่อกันมาว่า หากปลูกต้นโศกเอาไว้ในบ้านแล้ว คนในบ้านก็จะมีความทุกข์ความเศร้า ความหม่นหมอง และจะทำให้มีเรื่องโศกเศร้าเสียใจ ต้นที่ 3 ต้นชวนชม การปลูกต้นชวนชมเอาไว้ในบ้านจะส่งผลให้มีผู้คนมาชื่นชม นิยมยกย่อง กลายเป็นคนที่รักของคนทั่วไป แต่หากมองในแง่ร้าย ต้นชวนชมจะชักชวนให้คนมาเชยชม จึงไม่เหมาะที่จะนำมาปลูกภายในบ้านที่มีลูกสาววัยแรกรุ่น เพราะอาจจะเป็นการชักนำหนุ่มๆ ให้เข้ามาหาลูกสาวได้ อาจกลายเป็นเรื่องของชิงสุกก่อนห่าม เป็นการปูทางให้เกิดเรื่องเสื่อมเสียขึ้น นอกจากนี้ ยางของต้นชวนชมค่อนข้างจะอันตราย หากไปสัมผัสโดนเข้า หรือกระเด็นเข้าตา อาจเกิดอันตรายได้ ต้นที่ 4 ต้นรัก ถึงแม้ชื่อต้นรักจะดูฟังไปในทางที่ดี และตามประเพณีในประเทศไทย มักจะนิยมนำดอกรักมาร้อยเป็นมาลัยในงานมงคล ที่เกี่ยวเนื่องกับความรัก เพราะดอกรักสื่อความหมายถึงความรัก เช่น งานหมั้น และงานแต่งงาน แต่มีความเชื่อมาแต่โบราณเหมือนกันที่ไม่ให้ปลูกต้นรักในบ้าน เพราะเชื่อว่าจะทำให้ความรักยุ่งยากซับซ้อนขึ้น และกลายเป็นคนหลายรัก นอกจากนี้ ยางของต้นรักยังเป็นอันตรายต่อผิวหนังด้วย ต้นที่ 5 ต้นมะรุม มะรุมเป็นต้นไม้ที่คนไทยสมัยนี้จะคุ้นเคยกับการนำไปทำแกงส้ม แต่คนไทยตั้งแต่สมัยโบราณเชื่อว่าหากมีต้นมะรุมอยู่ในบ้าน จะทำให้มีเรื่องมารุมเร้า เดือดร้อนวุ่นวาย เกิดเรื่องกลุ้มใจ มีเรื่องร้อนรุ่มสุมทรวง ผู้คนจะมารุมข่มเหง มีเรื่องร้ายๆโหมกระหน่ำรุมล้อมเข้ามา ทำให้ผู้ที่อยู่ในบ้านอยู่ไม่เป็นสุข ต้นมะรุมจึงถือว่าเป็นไม้ไม่เป็นมงคล จึงไม่ควรนำมาปลูกไว้ในบ้านเป็นที่สุด ต้นที่ 6 ต้นชบา ในสมัยโบราณไม่นิยมปลูกต้นชบาเอาไว้ในบริเวณบ้าน เพราะดอกชบานั้นมักถูกนำมาโยงเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดคดีความ เนื่องจากความเชื่อว่าเป็นดอกไม้อัปมงคล เพราะในอดีตมีการนำพวงมาลัยดอกชบาไปสวมคอนักโทษ ที่กำลังจะถูกประหารชีวิต ดังนั้นจึงไม่ควรนำมาปลูกไว้ในบ้าน เพราะอาจจะเกิดเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลได้ ต้นที่ 7 ต้นมะละกอ หลายคนอาจจะไม่เชื่อว่ามะละกอเป็นไม้ที่ห้ามปลูกในบริเวณบ้าน เพราะมะละกอเป็นพืชล้มลุกที่คนไทยคุ้นเคยในการรับประทาน และนำไปประกอบอาหาร หรือนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ แต่ก็มีคนจำนวนมากที่เชื่อว่าชื่อของมะละกอนั้นไม่ค่อยจะดีนัก ซึ่งเหมือนกับการแตกออกเป็นกอ หรือละจากเผ่าจากกอ หากบ้านไหนปลูกมะละกอเอาไว้ในบริเวณบ้าน บ้านหลังนั้นก็จะไม่มีความสุข เพราะลูกหลานจะแตกแยกออกไป ไม่มีความสมัครสมานสามัคคี มีความคิดที่ขัดแย้งกัน ต่างก็คอยจะทะเลาะเบาะแว้งจนหาความสุขไม่ได้ แต่หากจะปลูกไว้เพื่อเก็บรับประทาน ควรปลูกไว้นอกริมรั้วบ้าน ต้นที่ 8 ต้นเต่าร้าง ต้นเต่าร้างเป็นไม้ที่คนไทยเชื่อกันว่าไม่เป็นมงคล จะส่งผลไม่ดี เชื่อกันว่าหากสามีภรรยาคู่ใดปลูกต้นเต่าร้างเอาไว้ในบ้าน ก็อาจจะต้องเลิกราหย่าร้างกันไปก็ได้ เพราะชื่อเต่าร้างนั้นก็แสดงไปในความหมายของการเลิกร้าง ร้างรา หรือหย่าร้างอยู่แล้ว ทำให้ครอบครัวแตกแยกอยู่ไม่เป็นสุข ดังนั้นจึงไม่เหมาะที่จะปลูกต้นไม้ชนิดนี้ไว้ในบริเวณบ้าน ต้นที่ 9 ต้นนางแย้มป่า ห้ามปลูกต้นนางแย้มป่าไว้ในบ้านโดยเด็ดขาด เพราะความเชื่อว่าต้นนางแย้มป่าเป็นต้นไม้ที่มีภูตผีปีศาจสิงอยู่ หากปลูกไว้ภายในบ้าน วันดีคืนดี ต้นนางแย้มป่าจะสำแดงอิทธิฤทธิ์ ทำร้ายรังแกผู้คนในบ้านให้หวาดผวาเสียขวัญ หรือเจ็บไข้ได้ป่วย ต้นที่ 10 ต้นงิ้ว เมื่อพูดถึงต้นงิ้ว คนส่วนใหญ่มีความรู้สึกไม่ค่อยดีนัก เพราะต้นงิ้วเป็นต้นไม้ใหญ่มีหนามแหลมคม และในนิทานชาดก เรื่องนางกากี ที่พระยาครุฑลักพาตัวนางไปจากพระโพธิสัตว์ นำไปสมสู่อยู่บนวิมานฉิมพลี จึงทำให้ต้นงิ้วเป็นสัญลักษณ์แห่งการมีชู้ ซึ่งเป็นไม้ที่ไม่เป็นมงคล ดังนั้น คนโบราณจึงไม่นิยมปลูกต้นงิ้วไว้ในบริเวณบ้าน ต้นที่ 11 ดอกลั่นทม ถึงแม้ดอกลั่นทมจะได้เปลี่ยนชื่อเป็นลีลาวดี และมีคนบางกลุ่มนำมาปลูกไว้ในบ้าน เพราะดอกลั่นทมจะมีลำต้นใหญ่แข็งแรง งดงาม กลีบดอกสวยงามละมุนตา กลิ่นหอมจับใจ แต่คนไทยที่ยังยึดกับความเชื่อเดิมๆ ก็ยังไม่นิยมปลูกลั่นทมเอาไว้ในบ้าน เพราะเชื่อกันว่าชื่อของต้นไม้ชนิดนี้ไม่เป็นมงคล เพราะคำว่าลั่นทม ออกเสียงใกล้เคียงกับคำว่าระทม จนเชื่อกันว่าหากใครปลูกต้นลั่นทมไว้ในบ้าน คนทั้งบ้านจะมีแต่ความทุกข์ระทม คู่ครองจะห่างเหิน จะมีแต่ความทุกข์ ต้นที่ 12 ต้นหลิว คนจีนไม่นิยมปลูกในบ้าน เพราะใบหลิวลู่ย้อยลงมา เป็นสัญลักษณ์คล้ายคนโศกเศร้า เห็นแล้วทำให้อารมณ์เศร้าซึม เขาว่าบ้านใดมีลูกสาวและปลูกต้นหลิวไว้ในบ้าน ลูกสาวบ้านนั้นจะไม่มีใครมาสู่ขอ และต้องเป็นสาวครองโสดไปตลอด และหากแต่งงานก็จะมีบุตรยาก และไม่มีผู้สืบสกุล ต้นที่ 13 ต้นไผ่ คนไทยโบราณมักจะปลูกต้นไผ่ไว้ตามปลายทุ่งชายนา แต่จะไม่นิยมปลูกไว้ในบ้าน เพราะถือกันว่าลำต้นไผ่ใช้เป็นคานสำหรับหามโลงหรือผีไปฝังในป่าช้า แต่หากบางท้องถิ่นถือว่าต้องให้ผู้สูงอายุปลูกถึงจะดี หนุ่มสาวห้ามปลูก แต่หากการปลูกต้นไม้แต่ละชนิดก็ขึ้นอยู่กับความสบายใจของเจ้าของบ้าน เพราะบางทีความเชื่อที่สืบทอดต่อกันมาอาจจะเป็นกลอุบายที่มีแง่คิดหรือคำเตือนแอบแฝงอยู่ เช่น โบราณว่าไว้ว่าห้ามปลูกต้นไม้จำพวกต้นไม้ใหญ่ที่ระหลังคา นั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อต้นไม้ดังกล่าวแผ่กิ่งกระจายไป ต้นไม้เหล่านั้นอาจจะทำให้สัตว์เลื้อยคลานเข้ามาในบ้านได้ หรือถ้าเป็นต้นไม้กิ่งใหญ่ หากเกิดพายุภัยพิบัติ อาจจะทำให้หลังคาเกิดเสียหายก็เป็นได้ และไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ ไม่ว่าชนิดไหนๆ ก็ให้ประโยชน์แก่สรรพสิ่งมีชีวิต และเป็นประโยชน์ และทำให้บ้านเราร่มรื่นน่าอยู่มากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล แต่คิดว่าเชื่อไว้ก็ไม่เสียหายอะไร เพราะบางอย่างก็เป็นการระมัดระวังไว้ ไม่ประมาทดีกว่า ต้องมานั่งแก้ไขทีหลังนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ